ครับ สวัสดีครับผมช่างโจ๊ก Knife maker ครับ <coughs> วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับโบวี่8เล่มเนาะ พร้อมซองนะครับ ก็จะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูทีละเล่มกันนะครับ เริ่มจาก คาวบอยกันแล้วกันนะครับโบวี่คาวบอยนะไทยไม่เรียกคาวบอยนะ ผมได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนะครับ Red Dead Redemption เนาะ มีดที่จะอยู่ข้างซองปืนนะครับ นี่เป็นซองปืนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะอยู่ข้างซองปืน เป็นมีดโบวี่สำหรับพกพานะครับ เหมือนปืนพกนะ ครับ เป็นโบวี่ทหารนั่นแหละ แต่ว่าเรามา ทำด้ามแบบชาวบ้านนะครับ เป็นไม้ กับ ชิงชันนะครับ ทูโทนเนาะเป็นติดกระพี้นะครับ มันเป็นไม้เหลือจาก นี่นะครับ ไม้เดียวกันเนี่ยนะไม้เดียวกันนะครับ ก็ ส่วนที่มันติดกระพี้ก็เลยมาทำนี่นะครับ ใบมีดยาว ตัวนี้เกือบ8นิ้วนะครับ7นิ้วครึ่งนะครับ7นิ้ว 7นิ้วครึ่งนะครับ มีร่อง เลือดนะครับ สัน5มิลนะครับ เปิดคมต่ำนะครับ เปิดสแกคล้ายๆกับ มีด โบราณมีดดั้งเดิมนะครับ ราคา 2,000 บาท พร้อมซองนะ ซองมีรัด ด้ามด้วยนะครับ มีทั้งหมด4เล่ม เปิดให้ดูทีละเล่ม ตัวนี้ไม่มีร่องเลือดนะครับ แล้วก็ คมหลอกค่อนข้างจะยาว เพราะว่าตีเล่มนี้เป็นเล่มแรกนะครับ พอดีเหล็กมันเหลือ ก็เลยทำเล่มเดียวมันไม่น่าจะพอ ก็เลยทำมาอีก3เล่ม เป็น4เล่ม ตัวนี้จะด้ามสั้นไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ใบยาว7นิ้ว ครับใบยาว7นิ้ว ใบกว้างเนี่ยนิ้วครึ่งนะครับ กว้างนิ้วครึ่ง ยาว7นิ้วนะครับด้ามยาว4นิ้วเกือบ5นิ้วตัวนี้มันเป็นตัวแรกก็เลยสั้นกว่าเพื่อนอ้วนกว่าเพื่อนนะ แต่ว่าตัวหลังมามันก็จะ เห็นไหมครับ ไม่หนีกัน แค่ด้ามมันสั้นกว่ากันเฉยๆนะครับ 2,000 บาทอันนี้ไม้ประดู่นะครับไม้ประดู่แดง ก็ที่ช้าเพราะว่างานซองนะครับงานซองช้าจริงๆนะ ทำได้เนี่ยเล่มเล็กเนี่ยก็วันหนึ่ง2ซองนะครับแล้วก็เล่มใหญ่เนี่ยวันละซองเราต้องมาเก็บ ขอบเนี่ยนะครับต้องมาเก็บขอบเก็บมุมเก็บ หลายๆอย่างนะครับมันเลยช้าเนาะ จบไปแล้วนะครับกับคาร์บอยเล่มละ 2,000 บาทนะครับ มีจองกันมาแล้ว1ท่านนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ3เล่ม นะใครสนใจก็ ทักแชทกันทักไลน์กันเข้ามานะครับเหมาะสำหรับพกพานะไม่หลุดไม่ร่วงนะครับ นะ ตัวนี้จะฟรีหน่อยนะครับ อากาศมันร้อนมันแห้งนะครับพอมันแห้งใน ไอเนี่ยมันหดกาหนังมันหดนะครับมัน ถ้าเอาไปใช้นะก็จะบวมขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็จะฝืดกว่านี้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นโบวี่ไซส์ขนาดกลาง นะครับเกือบใหญ่เลยแหละ เริ่มตัวแรกนะครับเป็น ทีแรกว่าจะทำให้มันชิดกาดแบบ ตัวคาร์บอยนะครับแต่ว่ามันใบมันกว้างครับมันดูเทอะทะเนาะ ใบยาวเกือบ9นิ้วเลยครับ8นิ้วครึ่งเนาะ ไม้กระพี้เขาควายนะครับ จะเห็นว่างานตรงนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยเพราะว่า ดูใกล้ๆมันจะเป็นงานลายงานค้อนนะครับ เห็นไหม โฟกัส เป็นงานค้อนนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ตรงนี้ก็ใช่ครับ เป็นงานตีด้วยมือนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่เรียบร้อยมีบุ๋มมีเว้ามีแหว่งบ้างเพราะ ว่าจากรอยค้อนเรานะครับ ตัวคาวบอยก็ใช่นะ นี่นะครับ เป็นลายค้อนทั้งหมดเลยนะครับที่คอก็ใช่นะดูเหมือนจะไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ต้องมาดูใกล้ๆเนาะถึงจะรู้ว่ามันเป็นลายค้อนนะครับ ซึ่งทำครั้งแรก ไหมน่าจะครั้งแรกมั้งครับที่ผมปั้น ปลอกคอครับด้วยค้อนเนาะส่วนมากก็ จะใช้หมุด จะใช้ ตัวส่งนะครับตอกเอานะแต่ตอนนี้ผมปั้นด้วยค้อนเลยนะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีคน สนใจอยู่นะแต่ใครก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวเผื่อเขา สนใจตัวอื่นนะ ตัวนี้8นิ้วกว่าๆเกือบ9นิ้วนะครับราคาที่ 3,000 บาทพร้อมซองนะ นี่นะครับ ไม่หลุดนะ ก็สำหรับใครจะอยากจะได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้นะ แต่ <coughs> ก็ บอกได้นะครับอยากได้ตัวรัดคอรัดตรงนี้ก็ได้รัดนี่ทำได้นะครับ ทำเอามาให้ดูก่อนนะเพราะว่างานมันนานแล้ว ตัวนี้ลูกค้าจีนสั่งไว้นะครับเป็นโบวี่ขนาด10นิ้ว โอ้ตัวนี้11นิ้วเลยครับ เป็นทรง hunter นะครับทรงนักล่าเนาะ ด้ามเป็นกระพี้เขาควายนะครับ ลายค้อนเหมือนกัน ครับ สันตัวนี้6มิลนะครับ6มิล พอมีดมันเรียวปลายแหละเรียวปลายตรงนี้นะครับตรงนี้จะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมีคมหลอก อยู่นะครับ ตัวนี้จะทำซองใหญ่หน่อยเพราะว่ามันแหงน ถ้าเราทำฟิตเนี่ยมันจะแทง ไม่เข้านะครับมันจะแทงติดตรงนี้ อย่างนี้นะครับ ต้องทำ ซองที่ค่อนข้างจะกว้างหน่อยมีระยะฟรีมากหน่อยนะครับ แต่ก็ โอเคครับ นี่นะ รัดก็ได้รัดตรงไหนรัดตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าจะขอมานะครับหรือไม่รัดก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็มีคนจองแล้วนะครับเล่มนี้ 4,000 บาทนะอ๋อนี่ก็ 4,000 นะครับ มี3เล่มเนาะ 4,000 บาท ครับพร้อมซองนะ ตัวนี้ 10 นิ้วหรือเปล่า10 นิ้วใช่ครับ10 นิ้ว เป็น โบวี่ ทรงคล้ายๆกัน นะครับ โบวี่มันก็คล้ายกันหมดนะครับมันไม่ค่อยแตกต่างกันนะ ก็ แค่ความรู้สึก มากกว่าเนาะอันนี้จะแหลมหน่อยอันนี้จะป้านๆหน่อยนะครับ กล้องเป็นอะไรไม่รู้มันไม่มัวๆนะวันนี้ อากาศร้อนนะครับ เล่ม นะครับ แต่มีช้อยตรงนี้นะครับไว้ล็อกนิ้วนะเวลา มีดมันลื่นหรือว่าเปียกเหงื่อเปียก น้ำนะครับ ใบ มีดใหญ่เนี่ยมันต้องล็อกด้วยช้อยนะครับ ตัวนี้กันทะลุตูดนะ ตูดปิดด้วยทองเหลืองนะครับทองเหลืองนี่หนา เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ ครับตีจากทองเหลืองอย่างนี้นะครับ หนา 8-9 มิลอย่างนี้นะครับ แผ่นนี้ก็1,700 1,800นะ ตีให้ เนี่ยมันเป็นโค้งเป็นโดมนะครับ แล้วก็มันหนานะมันหนาแต่เรามาทำตะไบ slope เอานะครับ ทำไมถึงทำนะทำไมไม่ทำตัวบางเหมือนเดิม ตัวบางมันมีการให้ตัวครับเวลาเอาไปใช้จริงอ่ะมันเกิดการเพเยอข้างอย่างเงี้ยครับหรือว่าเราเอาไปตอกอะไรโดนอะไรเงี้ย มัน พอเราให้ตัวแทนที่มันจะโค้งเนี่ยมันเพเยอออกนะ ก็เลยปรับปรุงใหม่ทำใหม่นะครับเป็นทองเหลืองหนา มาตีให้บางนะครับจะเห็นว่าลายค้อนเนี่ย ไม่ได้ ค้อนเนี่ยตั้งใจตีให้มันบางลงนะครับก็เลยเกิดเป็นลายค้อนอย่างที่เห็นเนาะ ผิวมีดเป็นลายค้อน จากมือ ทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้ใช้ hammer มาหลายปีแล้วนะเพราะว่ามันเสียงดังนะครับ เกรงใจ เพื่อนบ้านเขานะครับก็เลยใช้มือทั้งหมดเนาะงานก็เลยช้าครับ แล้วก็ตอนนี้มอเตอร์เครื่องขัดผมมันไหม้ไปนะครับตอนนี้ก็พยายามซ่อมอยู่นะครับที่ช้าก็เพราะว่า เวลาไปซ่อมหา อุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับเอามาซ่อมมันเนาะ ก็เลยช้าครับงานเดือนนี้ค่อนข้างช้านะครับแล้วก็อากาศร้อน วันที่ประกอบมีดชุดนี้นะครับอุณหภูมิ 24 องศานะครับ วันนี้ 37 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครที่ สนใจนะครับยังพอเหลืออยู่เนาะ ยังพอเหลือนะครับ ก็ ทักทายกันทางไลน์นะครับเดี๋ยวพี่โจ๊กจะ ทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ทางหน้าคลิปนั่นแหละครับ ทักถาม สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เผื่อ สนใจยังไงเดี๋ยวคุยกันนะครับ 4,000 บาทนะครับ3เล่มนี้เนาะเล่มละ 4,000 บาทนะครับ พร้อมโบบินเป็นโบวี่ขนาดกลางถึงใหญ่เลยแหละ พร้อมซองหนัง นะครับ ตัวนี้ 3,000 บาทนะครับนี่ไว้ 3,500 เอา 3,000 ก็พอนะ ตัวนี้นะครับ เป็นซองแบบหนีบนะแล้วก็มาเย็บย้ำตรงนี้นะครับ ย้ำ ตรง คมหลอกครับให้มัน ไม่คอนเนาะ ก็ คาร์บอยนะครับหลังจากที่สเกลผมเลิกทำไปแล้วนะครับก็เป็นคาร์บอยนะ ทำไมเรียกคาร์บอยเพราะผม เล่นเกมนะผมเห็นมีดทรงนี้ ซองแบบนี้นะครับมันติดอยู่กับเอวคาร์บอยนะครับ ก็ 2,000 บาทนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว ฝากข่าวนะครับแล้วก็ชุดนี้จะไม่ได้ทำอีกแล้วนะครับทำอีกน่าจะเป็นปีหน้าเลยนะครับไม่ก็ท้ายปีนะ โบวี่จะไม่ได้ทำอีกนะครับ ในเวลาอันใกล้นี้นะไม่ได้ทำนะครับ ก็ คิวต่อไปก็จะเป็นปลาลัง6เล่มนะครับ มีพระ ป๊อก นะครับปีโตมอนนะ มา 2-3 เล่มประมาณนั้นนะครับ แล้วก็คูครี ก็ผมส่งชุดนี้แล้วนะครับจะประกอบคูครี2เล่มนะจะเคลียร์ตามคิว นะครับเคลียร์ให้ตามคิวนะ สำหรับลูกค้าที่สั่งคูครีไว้นะครับก็จะเดือนละ2เล่ม2เล่มนะผมทำไม่ไหวนะครับ อยากได้ เงินก็อยากได้ครับแต่ว่างานเนี่ยมันละเอียดนะครับ ความละเอียดอ่อนของคูครีเนี่ย มันต่างจากมีดอื่นเนาะ ทั้งด้ามทั้งองศาทิศทาง ของมันหลายๆอย่างนะครับมันต้องปรับแก้ ตลอดนะยัง ต้องใช้เวลาในการทำนะครับประมาณนี้ครับ ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับใคร ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ดูเหนื่อยๆครับเพราะว่า ลากงาน มาหลายอาทิตย์นะครับ แล้วก็แขกมา shop บ่อยนะครับ อาทิตย์หนึ่งมา2-3 วันอย่างนี้ก็ รับแขกบ้างแล้วก็งานก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ โจ๊ก Knife maker ลาไปก่อน สวัสดีครับ